โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในสรุปดราก้อนบอล AF การมาของไอซ์กันนะฮะสำหรับแฟนมังงะฉบับนี้เนี่ยจะยังอยู่กับผลงานของอาจารย์ยังจีจี้เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์แกนะฮะ แต่หากว่าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็ไปรับฟังกันเลยดีกว่า เรื่องนี้จะ setting อยู่ในช่วงไอ้ภาค จี ที หลังจากที่จบไปแล้ว สาม ปี คล้ายกับ AF ของอาจารย์โตโยทาโร่แหละฮะ แต่ว่าคราวนี้ศัตรูจะไม่ใช่ไซโกะแต่ว่าจะเป็นไอซ์ซึ่งไอ้ไอซ์เนี่ยจะเป็นลูกชายของฟรีเซอร์นะ ซึ่งมันถือกำเนิดขึ้นมาจากการละลายน้ำแข็ง หลังจากที่ละลายออกมาได้แล้ว ตัวเขาก็คือถามหาคู่ต่อสู้ทันทีเลยว่ามันจะมีใครมาช่วยทดสอบพลังที่เก็บไว้นานปีของเขาหน่อยได้ไหม แต่ก่อนอื่นเลย ขอเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วหนึ่งสิ <laughs> คือแบบเป็นคนชอบเครื่องดื่มเย็นๆฮะ ตัดมาทั้งโลก ซึ่งตอนนี้เนี่ยปังจะอายุได้ สิบหก ปีแล้ว ซึ่งก็จะเทียบเท่าโกฮังในภาคจอมันบู แล้วทีนี้นะฮะมันก็จะเกิดเหตุปีลาฟเนี่ยมันปล้นธนาคารอีกแล้ว เหมือนกับฉบับของอาจารย์โทโยทาโร่เลย <laughs> คือทำไมมันต้องชอบปล้นธนาคารในจังหวะนี้ด้วยก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งปังเนี่ยก็เข้าไปกระทืบยังไม่รีรอ ไม่คงอยากจะบอกว่าโอ้โหกระทืบแบบไม่เกรงใจใครเลย ตูเนี่ยเป็นนางเอกในภาคซูเปอร์ซาก้าแบล็กนะเว้ย แต่ว่าหลังจากโดนกระทืบเสร็จแล้วก็โดนส่งเข้าซังเตทั้ง สาม ตามระเบียบนะฮะ แล้วเราก็ได้รู้ว่าปังนั้นนะฮะนอกจากจะเรียนเก่งแล้ว กีฬาเนี่ยก็ถือว่าเก่งด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ว่าเจ้าหล่อนเรียนเก่ง เพราะว่าความฉลาดเนี่ยน่าจะได้พ่อมาเยอะ ซึ่งถือว่าโชคดีมาก ถ้าหากว่าความฉลาดไปได้ปู่เนี่ยคือโคตรซวยเลย คงจะเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็สอบตกแน่นอน เราจะได้รู้เพิ่มเติมอีกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมิสเตอร์ซาตานเนี่ยได้เลือกผู้สืบทอดใหม่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือปาปายาแมนหรือว่าไอ้มนุษย์มะละกอ หรือก็คืออูบุนี่เอง ตัดกลับมาทางไอซ์นะฮะซึ่งกำลังหงุดหงิดมากเลย ลูกน้องบอกว่าจะพาไปหาคู่ต่อสู้เก่งๆให้ แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้คนเก่งๆที่พามาหาเนี่ยก็คือมีแต่คลิปป่า มันแค่แตะก็ตายแล้วเนี่ยนะคนเก่งๆ <laughs> แค่แตะเนี่ยก็คือละลายเลย จนลูกน้องบอกว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเวลาคิดแป๊บนะ งั้นเอาไอ้ซุนโกคูเป็นไง ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเหมาะเลยเพราะว่าไอ้โกคูเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าฟรีเซอร์อยู่ด้วยก็เลยทำให้ไอซ์เนี่ยเออแบบสนใจ งั้นเราไปเจอกับซุนโกคูเนี่ยน่าจะดีกว่านะฮะ ทางด้านเบจิต้าปัจจุบันเนี่ยได้ฝึกจนตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าสามได้ดั่งใจนึกแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ว่าจะพยายามยังไงก็แล้วแต่ตัวเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่ได้ตราบเท่าที่เขาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหางนะฮะ ทันใดนั้นไม่รู้ว่าบราโผล่มาจากไหนแล้วบอกว่าพ่อโอ้โหฝึกมาแล้วตัวเหม็นน่ะก็เลยทำให้เบจิต้าเนี่ยได้รับ emotional damage ไปหนึ่งดอกแบบสุดเลยโดนลูกสาวบอกว่าตัวเหม็นนะทีนี้มาดูทางโกเทนแล้วก็ทรังส์บ้าง ปัจจุบันนะฮะโกเทนเนี่ยได้เข้าทำงานกับแคปซูลคอร์ปอเรชั่นไอ้นี่มันเด็กเส้นเด็กฝากเลยแหละผมบอกเลย ซึ่งตอนนี้ถ้าเจ้านายของโกเทนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครย่อมเป็นทรังส์อยู่แล้ว เพราะว่าทรังส์เนี่ยเขาเป็นประธานบริษัท และประเด็นก็คือแม่งเป็นประธานที่ค่อนข้างที่จะเล่นตัวด้วยนะ บอกเรียกธงเรียกทรังส์เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องเรียกว่าท่านประธานหรือไม่ก็บอสสิวะโกเทน เออ เอาจริงๆนะฮะผมก็ชักที่จะเริ่มเชื่ออย่างจริงจังแล้วว่าบทของโกเทนเนี่ยมันกากจริงๆฮะไม่ว่าจะจักรวาลไหนของใครแต่งก็คือ เรียกได้ว่าแทบจะอยู่ใต้เท้าเพื่อนๆพี่น้องเสมอเลยนะ คราวก่อนตอนสู้กับไซโกะเนี่ยก็คือไม่มีบทเลยฮะ โดนเล่นงานจนสาหัสแล้วก็นอนอย่างเดียว นอนตลอดการต่อสู้ ขนาดทรังส์เนี่ยยังได้ทำประโยชน์ได้สู้บ้างเลยนะฮะ คิดดู เรียกได้ว่าติดหนี้บุญคุณทรังส์ด้วยในฉบับนี้ เพราะว่าทรังส์เนี่ยช่วยโกเทนให้ได้แต่งงานกับน้องพาเลส เออ เนื่องจากว่าพ่อของน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอยากจะได้แบบลูกเขยที่แบบทำงานในบริษัทใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แน่นอน เพราะว่าไอ้แคปซูลคอร์ปอเรชั่นเนี่ยย่อมเป็นหนึ่งในบริษัทที่ว่าอยู่แล้ว โกเทนก็เลยใช้เส้นสายจากทรังส์เนี่ยเข้าทำงาน แล้วก็ได้แต่งกับน้องพาเลสในที่สุดนะฮะ เรียกได้ว่าไม่มีทรังส์เนี่ยคือไม่ได้เกิด แถมยังทำน้องเขาท้องด้วย ไม่รู้ว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือน้องเขาท้องแล้วฮะ ก็เลยทำให้โกเทนเนี่ยคือดีใจมากในที่สุดก็จะได้อุ้มลูกแล้วทรังส์เห็นว่าเออไม่อยากจะทำลายบรรยากาศเพื่อนก็เลยบอกว่าโอเค งั้นวันนี้อนุญาตให้กลับไวก็ได้ แต่ยังไม่ทันได้กลับไปไหนเลยฮะ ทุกคนก็สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงพลังงานอันมหาศาลที่กำลังมาเยือนโลก ใช่แล้วเพราะว่าการมาถึงของไอซ์นั้นมันใกล้เข้ามาแล้ว นั่นก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องออกไปต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย และเบจิต้าเนี่ยก็เป็นคนแรกที่ขอลุยก่อน ซึ่งเบจิต้ากับไอซ์เนี่ยก็ต่อสู้กันอย่างสูสีมาก แต่ขณะเดียวกันนะฮะพิโกโลเนี่ยก็โทรมาจากในนรกฮะแบบโทรแบบติดต่อทางโทรจิตมาเลยแล้วบอกว่าโกฮังมีข่าวร้ายมาบอกนะ คือฟรีเซอร์มีอะไรอยากจะฝากบอกสักหน่อยเกี่ยวกับการละลายน้ำแข็งของไอซ์อาจารย์ยังจีจี้ก็คือเขา setting ให้การกำเนิดของเผ่าฟรีเซอร์ในเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะฮะ ชาวฟรีเซอร์เนี่ยหลังจากที่กำเนิดออกมาแล้วเนี่ยทุกคนนะฮะจะอยู่ในสภาวะโดนแช่แข็ง เพราะว่าที่ดาวของพวกฟรีเซอร์เนี่ยมันหนาวมาก ซึ่งช่วงนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาที่จะละลายน้ำแข็งออกมาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะยิ่งใช้เวลาละลายน้ำแข็งนานเท่าไหร่นะฮะนั่นก็หมายความว่าชาวฟรีเซอร์คนนั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่ฟรีเซอร์รวมถึงคิงโคที่ว่าเก่งแล้วนะฮะยังใช้เวลาละลายออกมาเพียงแค่ ห้าถึงหก ปี แต่ว่าไอ้ไอซ์เนี่ยมันใช้เวลาละลายถึง ห้าสิบ ปีเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันจะต้องแข็งแกร่งกว่าฟรีเซอร์แล้วก็คิงโคไม่รู้ตั้งกี่เท่าแน่นอน แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าไปไปมาๆเนี่ยเบจิต้าก็ชักที่จะเริ่มไม่ไหวแล้ว โชคดีที่เบจิต้าเนี่ยยังมีไพ่ตายเก็บไว้อยู่ ซึ่งนั่นก็คือปืนยิงคลื่นบลูสนั่นเองนะฮะ มันเป็นฉบับย่อส่วนเหมือนกับตอนที่บลูมาเคยใช้ทำให้เบจิต้าเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมฮะ ไอของเก่าเนี่ยมันมาเป็นรถเลย แต่ว่าคราวนี้เป็นแค่ปืนฮะ เบจิต้าก็เลยฝากทรังส์ให้ยิงใส่ให้หน่อย ต้องใช้มันละ แล้วก็แน่นอนฮะ นอกจากหางเนี่ยจะงอกกลับมา เบจิต้าก็สามารถกลับเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่ได้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เบจิต้าเนี่ยก็เลยเป็นฝ่ายบุกกลับบ้างจนไอซ์เนี่ยตอบโต้ไม่ออกเลย หารู้ไหมว่าไอซ์เนี่ยที่เบจิต้าสู้อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ร่าง Final Form เหมือนกับฟรีเซอร์นะฮะ มันเป็นแค่ร่างแรก อันนี้คือร่างแรกเท่านั้นนะฮะ ทีนี้ไอซ์ก็เลยทำการเปลี่ยนเป็น Second Form ที่เหมือนกับคิงโคแล้วก็ฟรีเซอร์ในร่างสองเลยฮะ และก็กระทืบเบจิต้าเนี่ยจนเละเลย ผมว่าภาพฝันร้ายที่ดาวนาเมกสำหรับเบจิต้าแล้วก็โกฮังเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วฮะ แค่ร่างนี้ร่างเดียวเนี่ยเบจิต้าที่ฝึกหนักถึง สาม ปี แล้วก็อยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่าสี่เนี่ยก็คือสู้ไม่ไหวเลยฮะ พอเห็นเบจิต้าเนี่ยโดนซ้อมฝ่ายเดียวก็ไม่จำเป็นต้องสนกฎกติกาอะไรละ เราก็คือลุมมาเลยดีกว่า ทุกคนเลยพร้อมใจที่จะเข้าไปช่วยนะฮะทรังส์แล้วก็โกเทนเนี่ยก็เลยทำการใช้ไอ้ระบำฟิวชั่น แล้วก็กลายร่างเป็นโกเทนคูสซูเปอร์ไซย่าสามในขณะที่อูบุเนี่ยก็เข้าไปแจมเช่นกัน ส่วนโกฮังเนี่ยก็เลยขอให้ปังเนี่ยช่วยยิงไอ้ปืนคลื่นบลูสนี้ใส่ให้ทีนะ เพราะโกฮังเองก็อยากได้ร่างซูเปอร์ไซย่าสี่เหมือนกัน แค่เท่าที่มีเนี่ยมันไม่ไหวหรอก ประเด็นก็คือโกฮังเนี่ยไม่เคยผ่านการเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่มาก่อนเหมือนเบจิต้าฮะ ดังนั้นเขาจะต้องเอาชนะสัญชาตญาณดิบของร่างลิงยักษ์สีทองให้ได้ก่อน เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาเนี่ยจะทำได้ไหม แต่ด้วยเสียงเรียกของปังนะฮะ ก็เลยทำให้โกฮังเนี่ยได้สติอย่างรวดเร็ว แล้วก็กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่มาใช้ได้อีกคนหนึ่งจริงอยู่ว่าแม้ไอซ์เนี่ยมันจะเก่งนะ แต่ว่าพอโดนทุกคนลุมเข้าเนี่ยสภาพก็ชักที่จะไม่สู้ดีนัก แล้วก็โดนคลื่นพลังของทุกคนเนี่ยอัดจนจมดินไปเลย แม้ว่าจะบาดเจ็บบ้างนะ แต่ว่าพลังเพียงแค่นั้นก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการไอซ์ได้ และนั่นก็เลยทำให้ไอซ์เนี่ยเปลี่ยนเป็น Final Form ฮะ ซึ่งก็จะคล้ายกับ Third Form ของฟรีเซอร์ทำเอาทุกคนเนี่ยคือผวาเลยนี่คือร่างที่แท้จริงของมันและ และมันว่องไวมากไวจนทุกคนเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลย เพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นก็ทำให้อูบุเนี่ยก็คือหมดสภาพต่อสู้ลุกไม่ขึ้นนะฮะ คนถัดมาที่โดนก็คือโกเทนคูสซึ่งโดนเล่นงานจนแขนซ้ายเนี่ยคือขาดกระจุยเลย พอเห็นทุกคนเนี่ยโดนเล่นงานอย่างหนักเนี่ยปังก็เลยแบบอยู่เฉยๆไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปช่วยนะฮะ แต่ก็รู้ๆกันอยู่ว่าขนาดเบจิต้ากับโกฮังที่ว่าเก่งเนี่ยก็คือยังสู้ไม่ได้ ปังเนี่ยที่อ่อนแอที่สุดย่อมมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะซ้ำร้ายก็คือโดนไอซ์เล่นงานแล้วก็ตายเลยฮะ นั่นเลยทำให้โกฮังโกรธมาก แล้วก็กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าห้าอย่างน่าตกใจ ก็คือแบบว่าเอ็งทำลูกสาวตูขนาดนี้มึงไม่ได้ตายดีแน่ คราวนี้โกฮังก็เลยเป็นฝ่ายตอบโต้ทำให้ไอซ์เนี่ยก็คือโดนซัดคืนแบบเมามัน สรุปก็คือไอซ์เนี่ยที่เป็นร่าง Final Form ก็สู้โกฮังซูเปอร์ไซย่าห้าเนี่ยไม่ไหวเลยฮะ คือเทียบกันไม่ติดเลย ก็เลยจำเป็นต้องเล่นบทขี้แพ้ชวนตี ก็คือจะทำลายโลกให้ตายห่ากันหมด แต่โกฮังเนี่ยไม่ยอมให้ทำอยู่แล้วฮะ ก็เลยปล่อยคลื่นเต่าเนี่ยสวนกลับไปแม่งเลย แล้วก็ทำให้ไอซ์เนี่ยตายห่าไอความเทพที่โชว์มาเนี่ยก็คือไม่เหลือเลยฮะ เมื่อเทียบกับซูเปอร์ไซย่าห้าหลังจากนั้นทุกคนก็พากันไปรักษาตัวที่หอคอยของพระเจ้า แต่บรรยากาศมันก็ช่างเศร้าสลดเพราะว่าเราต้องเสียปังไปฮะก็คือปังตายแล้ว ทันใดนั้นนะฮะอดีตไคโอชินจึงติดต่อมาว่า ตอนนี้อ่ะดราก้อนบอลเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ ขอให้ทุกคนรอกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังเอง ย้อนกลับไปตอนที่โกคูเนี่ยสู้กับโอเมก้าเชนลอนนะฮะ จริง ๆ แล้วตอนนั้นน่ะโกคูตายไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเทพมังกรเนี่ยได้ช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งจึงทำให้ โกคูเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมพลังของเกงคิดาม่าหรือว่าบอลเกงกิได้สำเร็จ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็คือโกคูเนี่ยจะต้องมอบร่างให้กับเทพมังกรเป็นการแลกเปลี่ยนฮะ เนื่องจากว่าร่างของโกคูเนี่ยมันมีพลังด้านบวกเยอะนะฮะ มันเลยจำเป็นต้องเอาไปต้านพลังงานแง่ลบของดราก้อนบอลซึ่งอดีตไคโอชินบอกว่าหากเอาดราก้อนบอลมาใช้ใหม่ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เจอกับไอ้พวก Evil Dragon หรือว่ามังกรร้ายเหมือนกับตอนนั้นอีกก็ได้ แถมคราวนี้มันน่าจะเก่งกว่าตอนนั้นด้วยซ้ำยังใช้ไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเพื่อที่จะคอยรับมือมังกรร้ายเหมือนตอนนั้น อดีตไคโอชินเลยเสนอตัวว่าจะฝึกให้กับเบจิต้าแล้วก็โกฮังให้เป็นซูเปอร์ไซย่าห้าได้ดั่งใจก่อนนะ แต่เดนเด้ก็ค้านขึ้นมาว่า ถ้าหากว่างั้นแล้วก็เรื่องชุบชีวิตปังเนี่ยเราใช้ดราก้อนบอลของดาวนาเมกก่อนก็ได้นี่นา แต่ว่าอดีตไคโอชินบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ อย่าเสี่ยงเลย เนื่องจากว่าโปลุนก้านั้นทรงพลังมากกว่าเทพมังกรของโลกมากนะฮะ ไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าถ้าหากว่าเผอิญว่าตอนนั้นเนี่ยพลังงานแง่ลบของโปลุนก้ามันเยอะ เราก็จะเจอมังกรร้ายที่โหดยิ่งกว่าของโลกซะอีกนะฮะ ดังนั้นแล้วทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ งั้นเราก็จะฝึกโกฮัง แล้วก็เบจิต้าเนี่ยให้เป็นซูเปอร์ไซย่าห้าได้ดั่งใจก่อน แล้วค่อยใช้ดราก้อนบอลตอนนั้น เราจะได้เอาไว้ใช้ปราบมังกรชั่วร้ายได้นะฮะ แล้วก็จะเป็นการจบตอนของ Dragon Ball AF ใน part หนึ่งนะฮะ เอาไว้มาต่อกันใหม่ใน part ที่ สอง ก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ